เราก็จะขึ้นสะพานลอยนะครับ สะพานลอยไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เพื่อจะเข้าไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ดู ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ ข้างทางก็จะมีของอาหารขายด้วยนะครับ ครับ แทนที่ที่เราจะไปนะครับ เรามาขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะครับ เพื่อจะไปลงที่ไหนนะ โอ้โห ได้บัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เข้ามาด้านในได้หนึ่งช่องทางนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไว้ครับ อันนี้ก็รถไฟมาแล้วนะครับ
บริเวณบันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ Attention please, move down the platform and come up front stairs or escalator. Thank you.
Attention please. This train is for Central.
ไป
ผู้โดยสารโปรดทราบ เซ็นทรัล
ก็อยู่ที่รถไฟแล้วนะ มากันสี่คน
สถานีต่อไป
ถึงแล้วครับ สยาม ถึงแล้วครับ
เดินมาลูก
โอ้โห สวยมาก เราก็จะไปหาถ่ายรูปกันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีหมอชิตแล้วนะครับผม นี่ตรงที่เราจอดรถไว้คือเราจะ ขับรถ แล้วก็กลับบ้านนอนนะครับ วันนี้คือแบบเหนื่อยมากเลยทุกคน คือแบบขึ้นรถไฟแบบเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าสถานีอันไหนเป็นอันไหนนะครับ ถ้าใคร อยากจะมาก็ลองมากันดูได้นะครับ คนเยอะมากเลยครับ